สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรยติหายุเสงนะคะ 6420210576 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาศิลปะการคิดเพื่อการพัฒนามนุษย์ นี่จะเป็นคลิปของรายวิชา 117 116 คณิตคิดสมผลนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสตอรี่บอร์ดก็คือ challenge เราเลือก challenge มาก็คือการออกกำลังกายนะคะ เราจะหาค่าของอัตราการหัวใจนะคะว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ย จะใช้อัตราการออกหัวใจนี้มันยังไงค่ะชมกันเลยนะคะ บ๊ายบาย จะเป็นการหาค่าผลของ MHR นะคะ ตัวโซนเนี่ย การออกกำลังกายจะมี 5 ระดับด้วยกัน Very Light จะอยู่ใน 59 ถึง 60% Light จะอยู่ใน 60 ถึง 70% Moderate จะอยู่ใน 70% ถึง 80% Hard 80 ถึง 90% Very Hard ก็ 90 ถึง 100% นะคะ เราจะหาค่าของ MHR นะคะ เราจะต้องนำสูตรเขาก่อนนะคะ จะต้องรู้ว่าสูตรเนี่ยมีเป็นยังไงสูตรนะคะ นำ220 นะคะ เป็นลบด้วยอายุของเราค่ะ จะเท่ากับตัว MHR นะคะ หน่วยเนี่ยจะนับเป็น BPM ต่อครั้งนะคะ ต่อนาทีค่ะ จากสูตรนะคะเนี่ยจะมาจาก อัตราการเต้น ของหัวใจนะคะ สูตรการคำนวณค่ะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าเป้าหมาย THR อยู่ที่ 60% 60% เนี่ยนะคะ จะอยู่ในโซน 2 เมื่อกี้นะคะ เราจะนำ MHR เนี่ยค่ะ คูณด้วย 60 คูณด้วย 60 ที่มาจากอันนี้นะคะ ที่มาจากโซนที่ 2 เมื่อกี้ค่ะ แล้วหารด้วย 100 THR 100 เนี่ยจะมาจากสูตรโดยเฉพาะเองนะคะ นี่เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่เราจะมาเริ่มหา MHR กันนะคะ MHR ค่ะ สูตรก็คืออย่างที่บอกไปก็คือ 220 เป็นลบด้วยอายุ นี่อายุของเรานะคะ 220 เป็นลบด้วยอายุ 19 เนี่ย ก็จะอยู่ในผลลัพธ์ก็ 201 BPM ค่ะ แล้วก็เราจะหาค่าของอัตราการเต้นของหัวใจต่อนะคะ เราจะเลือกเป็นโซนที่ 2 ค่ะ โซนที่ 2 ที่เราเลือกเมื่อกี้ จะอยู่ใน 60 ถึง 70% นะคะ นี่ 220 ที่มาจากสูตรไปคูณด้วย 60 แล้วก็ไปหารด้วย 100 นะคะ 220 คูณด้วย 60 หารด้วย 100 เราไปหาผลลัพธ์มาแล้วก็จะอยู่ใน 120.6 แล้วก็ 220 ไปคูณด้วย 70 แล้วก็หารด้วย 100 หาผลลัพธ์มาแล้วเหมือนกันก็คือ 132 BPM 60 นี่นะคะ จะมาจากโซนที่ 2 ที่เราเลือกไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ 70 ก็ตรงนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้น MHR นะคะ ของนางโนที่เราสร้างโจทย์ไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 120.6 BPM นะคะ และ THR อัตราการเต้นของหัวใจเมื่อกี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 132 BPM นี่เลยค่ะ นี่คือผลลัพธ์ของ MHR ค่ะ